เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกแปด ค่ะ เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาที กำลังพลกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหกสองสาม ได้ยินเสียงปืนดังเป็นชุด จำนวน สิบ นัด บริเวณถนนข้างวัดบ้านเขื่อนแก้ว อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ต่อมาเวลาเที่ยงคืน ห้าสิบสี่ นาที ได้ยินเสียงปืนเพิ่มอีก สอง นัดค่ะ จากการตรวจสอบกำลังพลและอาวุธประจำกายพบว่าพลทหารรัฐภูมิเทพสิริ สังกัดกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหกสองสาม ได้ออกจากที่ตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาต พร้อมอาวุธปืนเล็กยาวและกระสุนจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบผู้ได้รับบาดเจ็บสองราย ได้แก่ หนึ่ง นายอนุวัฒน์สิงห์ชัย อายุ สามสิบสอง ปี ชาวบ้านเขื่อนแก้ว ถูกกระสุนปืนทะลุปอดด้านขวา อาการสาหัสแต่ยังรู้สึกตัว ขณะนี้ส่งต่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสุรินทร์ สอง นายวุฒนา นาประโคน อายุ สามสิบห้า ปี ได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดกระจกที่เท้าซ้าย อาการปลอดภัย ผู้บาดเจ็บทั้งสองรายได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และส่งโรงพยาบาลกาบเชิง ก่อนส่งต่อรักษาตามความเหมาะสม โดยขณะนี้พ้นขีดอันตรายแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ ร่วมกับกำลังพลกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหกสองสาม ได้ตรวจสอบพื้นที่และสอบถามพยาน เบื้องต้นคาดว่าพลทหารดังกล่าวอาจเป็นผู้ก่อเหตุ ซึ่งขณะนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุได้ จึงได้จัดกำลังออกลาดตระเวนค้นหาพื้นที่โดยรอบแต่ยังไม่พบตัว กองทัพบกขอแจ้งให้ประชาชนในพื้นที่ หากพบเห็นบุคคลต้องสงสัยก็ให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่โดยทันที ทั้งนี้หากมีความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบในทันที แล้วต่อมาล่าสุดค่ะ ทางด้านของเพจชุมชนคนรักบ้านขนาดมอน มีการแจ้งเข้ามาว่าได้พบตัวน้องแล้ว พบพิกัดตามสัญญาณโทรศัพท์ที่โทรแล้วครับ อยู่ไม่ห่างจากพื้นที่ที่เกิดเหตุประมาณ สอง กิโลเมตร หลังประปาส่วนภูมิภาค ท่านนายอำเภอและเจ้าหน้าที่กำลังใช้โดรนบินตรวจสอบครับ
ชปกลับมาที่ที่เกิดเหตุนะครับ ผมอยากให้ไปตรวจพื้นที่สุดทางทางท้ายวัดอะ
นี่แล้วถึงเนี่ย
จะจะส่งใคร
เรียกกับ
โอเคตอนทำมาแล้วให้ให้ช่วยตรวจพื้นที่สุดเลย มันมันมัน
สองที่แดงครับ
ที่ที่ว่าที่ว่าพลทหารมันเปิดเครื่องนี่อันนี้มันยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราลองเช็ค
จากในคลิปจะเห็นได้ว่ามีหน่วยสวาทลงพื้นที่ปฏิบัติภารกิจด้วย ซึ่งทางด้านของผู้ว่าชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์แจ้ง ขณะนี้เจอตัวทหารที่ใช้อาวุธปืนยิงชาวบ้านแล้ว หลบอยู่ในบ้านใกล้ที่เกิดเหตุ กำลังนำพ่อมาเจรจาให้มอบตัว ล่าสุดทางเพจของอีจันก็โพสต์ข้อความบอกว่า พ่อพลทหาร เผย ลูกชายรบอยู่ชายแดน เครียดไม่ได้กลับบ้านสองเดือน เป็นห่วง วอนอยากให้ลูกมอบตัวนายประยูรอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นพ่อของทหารรัฐภูมิ ให้ข้อมูลว่าตนมาหาลูกตั้งแต่ตีสี่ เพราะได้รับแจ้งจากตำรวจว่าลูกชายก่อเหตุ หนีจากค่ายพร้อมถืออาวุธครบมือ ยิงชาวบ้าน ตอนนี้พ่อพยายามติดต่อให้มอบตัว แต่โทรไปก็ไม่รับสาย แชทไม่ตอบ ตนเป็นห่วงลูกมาก พร้อมเผยว่าที่ผ่านมาลูกชายเคยเล่าปัญหาให้ฟังว่าเขาเครียดมาก อยู่ที่ค่ายสองเดือนไม่ได้กลับบ้าน ลูกไม่เคยเล่าปัญหาอื่นให้ฟังนอกจากอยากกลับบ้าน ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน ขณะนี้ผ่านไปกว่า เก้า ชั่วโมงหลังเกิดเหตุ ยังติดตามตัวพลทหารรัฐภูมิไม่ได้ แต่ว่าพ่อแม่ของพลทหารพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้ลูกมามอบตัว ขณะที่กองบัญชาการกองทัพบก พลโทบุญสินพัดกลางแม่ทัพภาคสองกล่าวถึงกรณีพลทหารรัฐภูมิสังกัดกองร้อยทหารราบที่ หนึ่งหกสองสาม ได้ออกจากที่ตั้งโดยไม่ได้รับอนุญาตว่าต้องขอแสดงความเสียใจกับประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บสองท่าน ซึ่งทราบว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว ตัวน้องทหารที่ก่อเหตุกำลังติดตาม โดยการประสานงานระหว่างทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง เพื่อไม่ให้ไปก่อเหตุเพิ่มเติม แม่ทัพภาคสองเสียใจ พลทหารคลั่งจากแนวหน้ากระหน่ำยิง สิบสอง นัดชาวบ้านเจ็บสองราย ตอนนี้กำลังประกบตัวอยู่ และจะควบคุมตัว ได้ทราบว่าเบื้องต้นอยู่ระหว่างการเกลี้ยกล่อมให้มอบตัว เนื่องจากยังไม่ทราบสาเหตุว่าน้องทหารคนดังกล่าวได้รับผลกระทบในเรื่องใดบ้าง ต้องดูเหตุผลและให้ความเป็นธรรม ในภาวะสงครามมีเรื่องเครียดในสนามรบอยู่แล้ว กองทัพจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าไปดูแลเรื่องสุขภาพจิตของกำลังพลแนวหน้า โดยคณะแพทย์พยาบาลที่จะคอยประเมินว่าใครมีความสุ่มเสี่ยงยอมรับว่าเหตุการณ์ปะทะที่ผ่านมาส่งผลต่อสุขภาพจิต กองกำลังพลที่อยู่แนวหน้าได้เน้นย้ำผู้บังคับหน่วย ให้ลงไปดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาให้ทั่วถึง ได้ส่งทีมแพทย์ไปดูแลกำลังพลโดยเฉพาะคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุการณ์สู้รบ ประเมินว่ากำลังพลใดที่มีเกณฑ์เสี่ยง แน่นอนว่าการสู้รบและเหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นมีผลกระทบต่อจิตใจ เป็นเรื่องที่เราเฝ้าระวังอยู่แล้วพบร่างพลทหารคลั่งแล้ว เจ้าหน้าที่สันนิษฐานปลิดชีพตัวเองหนีความผิดตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา พบเป็นศพอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุ
ขณะนี้อยู่ในช่วงเจรจาหยุดยิงของทั้งไทยและกัมพูชา แต่ทางฝั่งกัมพูชาก็ยังคงเล่นเกมการเมืองระหว่างประเทศ พยายามเก็บตกรายวันผ่านหน้าจอทีวี เพื่อแสดงให้ทั่วโลกเห็นว่า ตนเองนั้นเป็นผู้ถูกกระทำและไทยเป็นผู้ร้าย แต่สิ่งที่น่าสนใจและต้องยอมรับว่าเราพ่ายแพ้ นั่นก็คือ สงครามข่าวสารจากภาครัฐบาล แม้ว่าเราจะถูกต้อง แต่รัฐบาลของเรากลับขยับตัวน้อยมากๆ ในขณะที่ฝั่งรัฐบาลเขมรขยับตัวทุกวัน โจมตีใส่ร้ายไทยทุกวัน รวมถึงภาคเอกชนของกัมพูชา ที่มีการประท้วงตามจุดต่างๆในหลายๆประเทศ ไม่ว่าฝรั่งเศสหรือสหรัฐ หรือแม้แต่ในญี่ปุ่นเองก็ยังมีคนเขมรยืนถือป้าย ทำตัวน่าสงสาร แถมยังโกหกหน้าตายว่า ประเทศกัมพูชาถูกไทยรุกราน และต้องการสันติภาพ โดยล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านเพจกรุงเทพบนนี้ บี เค เค Today ได้โพสต์คลิป ที่อ้างว่าคนญี่ปุ่นรำคาญม็อบกัมพูชาที่อยู่บริเวณสถานีรถไฟ พร้อมทั้งตะโกนเรียกร้องสันติภาพ จนทำให้มีคนญี่ปุ่นบางคน ยื่นเงินให้ แล้วขอให้เงียบ อย่าทำให้ประเทศญี่ปุ่นวุ่นวาย เราลองไปดูคลิปกันสักหน่อยดีกว่าครับ
いいよ。そんなことじゃないよ。いいんだよ。そういうことじゃなくて、日本人でご飯食べる。
អឺ
みんなで。それは全員で。全員。それでいいんじゃない？いいよ。いいよ、そんなことで。受け取れよ。
តអ្នកគ្រូនេះមកតអ្នកគ្រូត
そういうやる、やることはやめない。
ទៅអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូ
募金じゃなくて、頑張、知ってるよ、そんなことは。
តអ្នកគ្រូអ្នកគ្រូ
そんなことはいいんだよ。みんなで頑張って。
តធ្វើទឹកចិត្តគាត់ មកអ្នកគ្រូ
寄付で受け取れよ。
ឥឡូវ យើងយើងចាត់ទុកថានឹងជាសធា បនទទួលនេះវិញយើង
いいよ。みんなのためだよ。みんなのためだよ。
ឥឡូវយើងទទួលទៅជាសធាបនជួយអ្នកផ្សេង វិញ
じゃあお前が来い。
យើងយក យកទៅចា 皆さんにあの差し入れでお水
かまん。かまん。そんなことじゃないんだよ。差し入れだよ。
はい、差し入れお水皆さんに
そんだけのことだよ。
じゃあみんなの
買って
日本人で。
分で水で
オッケー。
買います。すいませんでした。
そんなもんどうでもいいんだよ。
ありがとうございました。
ซึ่งหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกปล่อยออกไป ก็มีคนจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นต่างๆ นานา ส่วนใหญ่มองว่า เขาคงรำคาญ น่าอายเนาะเหม็น มันก็จะเอาไปขี้โม้ว่าเขาสนับสนุนมัน บางคนก็แนะนำว่าญี่ปุ่นไม่ใช่ประเทศที่จะไปรบกวนคนอื่นในที่สาธารณะได้หรอกนะครับ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ